ถึงแม้ จะมีเรดาร์ต่อต้านเครื่องบินล่องหน JY-27 ที่ทันสมัย
Despite fielding advanced Chinese-made JY.
แต่เครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศของเวเนซุเอลาก็ถูกทำลายตั้งแต่ช่วงต้นของการปฏิบัติการของสหรัฐ เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของวอชิงตันรบกวนการครอบคลุมของเรดาร์ ทำให้เครื่องบินรบล่องหนของสหรัฐเข้าโจมตีได้โดยไม่ถูกตรวจจับ ผู้สังเกตการณ์ทางทหารคนหนึ่งเขียนบน X ว่า กองกำลังสหรัฐพิสูจน์แล้วว่าเทคโนโลยีของจีนไร้ประโยชน์ เขาตั้งข้อสังเกตว่าเวเนซุเอลาซื้อเรดาร์ขั้นสูง 9 เครื่องจากจีน และทั้งหมดล้มเหลวในการตรวจจับเครื่องบินรบล่องหน F-22 และ F-35 ของวอชิงตัน นักวิเคราะห์ข่าวจีนกล่าวว่า อย่างน้อย 23 ประเทศใช้งานเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตในจีน โดยมีข่าวข้อกังขาเป็นครั้งคราวเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเรดาร์เหล่านี้ หลังจากการโจมตีในเวเนซุเอลาเมื่อเร็วๆนี้ บางคนกล่าวว่าผู้ผลิตของปักกิ่งอาจล้าหลังในภาคส่วนนี้